บทที่ 70 บ้านอิสระ เรื่องราวการล่มสลายของอารยธรรมแอตแลนติส ก็เป็นอย่างที่พวกคุณเคยได้ยินมาคือ เกิดแผ่นดินไหว และการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกครั้งใหญ่ ทำให้มหานครแอตแลนติส และทวีปเลมูเรียทั้งทวีปนั้น หักโค่นพลิกกลับจมหายลงสู่ก้นมหาสมุทร การจมของทวีปในครั้งนั้น ที่จริงมันคือแผนการที่พวกเราเหล่ารูปธรรมชั้นสูงทั้ง8เป็นผู้ร่วมกันวางแผนทำให้มันเกิดขึ้น ภายหลังได้มีการบันทึกเป็นตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้าทั้ง8ในวัฒนธรรมฝั่งตะวันออก ประกอบกับในช่วงเวลานั้น ซึ่งเป็นช่วงที่สภาพจิตสำนึกของมนุษย์ตกต่ำถึงสุดขีด คล้ายๆกับที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ บนโลกของคุณ เหล่ารูปธรรมทั้ง8จึงใช้โอกาสจากความอ่อนแอของแผ่นเปลือกโลก ผสมลงกับการเร่งปฏิกิริยาทางเทคนิค จนทำให้เกิดการยุบตัวและดันตัวในบางส่วนอย่างรุนแรงในครั้งนั้น ผลที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจ มหานครแอตแลนติสของเดอกูราถูกจมลงไปเกือบทั้งหมด มีผู้คนล้มตายอย่างมหาศาล แต่เดอกูราไม่ตาย เขาได้อพยพผู้คนที่เป็นชนชั้นสูง นักปราชญ์และครอบครัว ซึ่งตอนนี้มีทายาทที่เกิดมาจากเขาแล้วหลายพันคน เขาได้ตั้งรกรากใหม่ทางตะวันออกจากพิกัดเดิมที่พวกคุณเรียกกันว่าเมโสโปเตเมีย หรือในทวีปยุโรปในปัจจุบัน แต่ด้วยการติดตามเพื่อขัดขวางการดำเนินงานจากพวกเราอย่างใกล้ชิด เขาจึงได้จัดตั้งเป็นองค์กรลับให้อยู่เบื้องหลังการแสดงบทบาทบนโลกของคุณ ทั้งหมดแทนการอยู่เบื้องหน้าด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเมือง การปกครอง การงาน การธนาคาร การทหาร ทุกภาคส่วนล้วนถูกทายาทของเดอโกราบงการอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น องค์กรลับของเดอกูรานี้จัดตั้งมาเพื่อภารกิจในการถ่ายทอดสรรพวิชาที่เป็นทักษะพิเศษต่างๆ สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เขาเรียกชื่อองค์กรของเขานี้ว่า บ้านอิสระ ฟรีแมนชั่น ภาษาดั้งเดิมของคนในยุคแถบยุโรป แมนชั่น แปลว่าบ้าน ซึ่งหมายความตรงตัวว่า เขาได้ประกาศความเป็นเจ้าของโลกไกอา และต้องการเป็นอิสระจากการควบคุมของพวกเราหรือจากพระเจ้า นับตั้งแต่ช่วงเวลาที่เดอกูราเข้าไปใช้ชีวิตอยู่บนโลกของคุณ เขาได้สร้างความโกลาหลวุ่นวายไว้มากมาย ด้วยรหัสของการไม่มีวันตาย เขาจึงยังคงมีชีวิตอยู่มาตราบจนทุกวันนี้ แต่ด้วยคุณภาพของสิ่งแวดล้อมและอำนาจแม่เหล็กโลกที่ไม่เหมาะสมกับการมีชีวิตนิรันดร์ มันจึงทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อต้านขึ้น ร่างกายของเขาปัจจุบันมีสภาพที่ทรุดโทรมมาก ยังมีเนื้อหนังอยู่บ้าง แต่อยู่ในสภาพที่เกือบจะใช้งานไม่ได้ คือมีลักษณะขาวซีดเหมือนซากศพ มีเพียงจิตใจและจิตวิญญาณเท่านั้นที่ยังอยู่ สิ่งเดียวที่จะทำให้เขารู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้ คือการได้ดื่มเลือดสัตว์หรือมนุษย์สดๆ เนื่องจากในเลือดนั้นมีเซลล์ชีวิตที่จะไปทำให้ร่างกายของเขาชุ่มชื่นขึ้นมาได้ชั่วคราว ดังนั้นเขาจึงให้บริวารที่เป็นทายาทออกไปเสาะแสวงหาสัตว์หรือมนุษย์ โดยเฉพาะมนุษย์ที่เป็นเด็กๆ เป็นๆมาขังไว้เป็นจำนวนมาก เพื่อให้เขาได้เจาะเอาเลือดมาให้เขาดื่มสดๆทุกวัน เมื่อคนไหนหรือสัตว์ตัวนั้นตายไป ก็จะถูกจับเข้าเตาเผาภายในปราสาทที่เขาอาศัยอยู่นั่นเอง เรื่องราวของเขาถูกปิดเป็นความลับมาโดยตลอด ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าเขาเป็นใครและอยู่ที่ไหน หลังจากช่วงเวลาแห่งการล่มสลายของมหานครแอตแลนติส ที่จริงมันดูเหมือนว่าน่าจะหยุดยั้งแผนการของเดอกูราได้ แต่ด้วยอำนาจและความชาญฉลาดของทายาทที่เดอกูราสร้างไว้ จึงทำให้ธุรกรรมของพวกเขายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความจำเป็นในการเดินทางไปยังโลกของคุณจึงมีมากขึ้น เพราะต้องส่งกองกำลังไปสนับสนุนมากขึ้นและถี่ขึ้น เราจึงมีการคำนวณพื้นที่ที่จะสร้างประตูใหม่ๆไว้ล่วงหน้า โดยมีการเฉลี่ยระยะห่างของเวลาให้เหมาะสม คืออยู่ที่ทุกๆ10 ปี รวมเป็น 360 ประตูอย่างที่บอกไว้ แต่ก็จะมีบางช่วงบางปีที่มีการเดินทางที่ต่อเนื่องกันเลย เหมือนกับในช่วงเดือนนี้ ซึ่งจะมีประตูเปิดซ้อนกันถึง2ประตู คือประตูหมายเลข4ที่คุณเข้ามาเมื่อ5วันก่อน และก็จะมีประตูหมายเลข16ที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้ เวลาก่อนเที่ยงเล็กน้อย ทำไมมันถึงได้ต่อเนื่องกันอย่างนี้ล่ะครับ ทั้งๆที่มีการคำนวณไว้แล้ว ผมถาม ใช่ ตามหลักแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้น แต่เนื่องจากช่วงเวลานั้นได้เกิดความจำเป็นอย่างยิ่ง คือระหว่างที่เรากำลังมีการก่อสร้างประตูที่ 15 เพื่อรองรับการเดินทางอีก 110 ปีถัดไปอยู่นั้น ทันทีที่สิ้นสุดเวลาของการเดินทางจากประตูที่ 4 ได้มีการแจ้งเหตุมาจากทางดาวโลกไกอาว่า เกิดความตกต่ำทางจิตสำนึกของมนุษย์โลกครั้งใหญ่ ผู้คนกำลังเกลียดชังกันอย่างมาก จนทำให้เกิดมหาสงคราม ที่เหล่าทายาทของเดอกูราอยู่เบื้องหลังปะทุขึ้น เกิดความต้องการกำลังเสริม เพื่อค้ำจุนการหมุนของดาวโลกไกอาอย่างเร่งด่วนที่สุด พวกเราจึงได้มีมติให้สร้างประตูเพิ่มอย่างเร่งด่วน ในพิกัดที่ห่างเพียงแค่ 6 วัน ได้มีการนัดหมายและระดมสรรพกำลังมาช่วยกันสร้างพีระมิดตามพิกัดที่กำหนดขึ้นมา พีระมิดอันนี้มีขนาดไม่ใหญ่นัก ดังนั้นประตูที่ 16 จึงสร้างเสร็จก่อนประตูที่ 15 และมีช่วงเวลาในการเปิดใช้งานห่างจากประตูที่ 4 เพียงแค่ 6 วันเท่านั้น ในช่วงเวลาหลังจากนั้นเองที่พวกเราสร้างพีระมิดไปเรื่อยๆ จนครบ 360 ประตู ปัจจุบันทายาทของเดอกูราได้รับการสืบทอดและแพร่กระจายอยู่ในสังคมผู้ปกครอง และกลุ่มผู้ที่กุมอำนาจทางเศรษฐกิจโลกของคุณไว้ทั้งหมด รวมทั้งองค์กรศาสนาที่ใหญ่ที่สุดด้วย คุณคงเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับความเป็นมาของพวกเขาบ้างใช่ไหม เกี่ยวกับองค์กรลึกลับนี้เหรอครับ ใช่ ผมเคยได้ยินเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิด หรือทฤษฎีจัดระเบียบโลกใหม่ และเคยได้ยินมาว่า แม้แต่รัฐบาลกลางสหรัฐเอง ก็ยังถูกองค์กรลึกลับนี้ชักใยอยู่เบื้องหลัง แต่ผมก็ไม่ทราบว่าพวกเขาเป็นใครอยู่ที่ไหน แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเรื่องเหล่านี้จะเป็นเรื่องจริง ผมตอบ ทุกเรื่องที่คุณพูดมาล้วนแล้วแต่อยู่ในแผนการของพวกเขาทั้งสิ้น แม้กระทั่งการโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ ที่มักจำลองให้พวกคุณเป็นฝ่ายธรรมะ และกำลังถูกรุกรานจากฝ่ายอสูรร้ายบ้าง ปีศาจจากนอกโลกบ้าง ซึ่งการสร้างความรู้สึกแบบนี้ คือการพยายามทำให้พวกคุณมองพวกเรารูปธรรมชั้นสูง ว่าเป็นฝ่ายชั่วร้าย แนวคิดเหล่านี้มักจะถูกฝังในฉากของภาพยนตร์ทุกๆเรื่อง หรือแม้กระทั่งหนังการ์ตูนสำหรับเด็ก เขาได้หล่อหลอมให้เชื่อว่าพวกคุณนั้นคือฝ่ายธรรมะ เป็นฝ่ายที่ถูกต้อง และกำลังโดนรังแก เพื่อให้ทุกคนมองอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเกลียดชัง ขอให้คุณสังเกตตัวเองให้ดีก็แล้วกันว่า ไม่ว่าคุณจะเกลียดชังใคร ไม่ว่าคุณคนนั้นจะชั่วร้ายแค่ไหนในสายตาของคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความเกลียดชังอยู่ในใจ นั้นเท่ากับว่าคุณเป็นฝ่ายของเขาไปเรียบร้อยแล้ว เพราะโดยเนื้อแท้ของผู้ที่สามารถวิวัฒน์จิตสำนึกของตัวเองให้เข้าถึงความรักอันสูงสุดแล้วนั้น จะต้องไม่มีความเกลียดชังหลงเหลือเลยในจิตใจแม้แต่น้อย ใช่ครับ ผมดูหนังพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก นั่นแหละ เขากำลังสร้างให้คุณเป็นแบบเขา เพราะตราบใดที่คุณเห็นการฆ่าเป็นเรื่องชอบธรรม ไม่ว่าจากฝ่ายไหน นั่นเท่ากับว่าคุณได้ปลดปล่อยคลื่นของความเกลียดชังออกไปจากตัวคุณเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกรุกราน หากเราไม่ฆ่าเขา เขาก็จะมาฆ่าเรา แล้วเราจะทำอย่างไรดีล่ะครับ ผมถาม รักเขาสิ ถ้าคุณรักเขาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ คุณจะปฏิบัติต่อเขาไม่เหมือนกับที่คุณเคยทำมาอย่างแน่นอน เขาตอบ เพราะพวกเราใช้วิธีการนี้ทำสงครามกับเดอคูร่า พวกเขาถึงยังดำรงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่พวกคุณทำก็ไม่ได้ผลนะสิครับ ผมแสดงความเห็น ผลอย่างไหนล่ะ ถ้าคำว่าผลนั้นหมายถึงการฆ่า หรือการกำจัดของเขาเหล่านั้นให้สิ้นซากแล้วก็ สิ่งนั้นไม่ใช่เป้าหมายของพวกเรา ชัยชนะที่แท้จริงของพวกเราคือการทำให้เขากลับใจ